ไอ้นึกว่ามาจริง โอ้
เราสองคนและความฝันมากมาย จะไปได้ไกลต้องมีเธอร่วมทาง ความฝันเธอและฉันช่างสวยงาม ไม่รู้ว่าดาวกี่ดวงอยู่บนฟ้าแต่แค่มีเธอก็พร้อมจะไขว่คว้าไม่ว่าจะกี่ปัญหานานานับพันแค่จับมือฉันแล้วไปด้วยกัน
ฝากทุกคนช่วยกันดันซีรีส์ด้วยครับ ผมอยากไปเที่ยวกันฟรีครับ
อ๋อ
เรามีดีลลับกับผู้จัดการอยู่ครับผู้จัดการบอกถ้าเกิดเราทำให้มันแบบปูดขึ้นไปแบบติดกันจะไม่ได้กี่ครั้งเนี่ย ทั้งทีมเนี่ยจะได้ไปดูแสงเหนือฟรีครับ เพราะฉะนั้น สานฝันให้หยิ่นวอร์ไปดูแสงเหนือฟรีด้วยครับ ฝากทุกคนด้วย
เธอรู้ว่าฉันจะคอยเฝ้าดูแลเธออยู่เสมอ เธอโทรแค่มองกลับมาแล้วฉันจะคอยเคียงข้างเธอ ข้างกันด้วยกันแค่เธอและฉัน แค่เธอและฉันอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรที่ต้องกลัวเดินตามความฝันไม่มีทางที่จะมันมืดมัว 'Cause you are the light that shine ขาดเธอไปก็คงไม่ได้ 'Cause you the light in my ไม่รู้ว่าดาวกี่ดวงอยู่บนฟ้าแต่แค่มีเธอก็พร้อมจะไขว่คว้าไม่ว่าจะกี่ปัญหานานานับพันแค่จับมือฉันแล้วไปด้วยกัน 'Cause you guys are the one that make me shine. We reach our destination because of your smile. Keep on reaching out to the days we die.
'Cause you make our dream come true. ให้แสงเหนือนำทางให้เราก้าวไป ไม่ว่าจะวันในใจของข้ามีเธอ
นี่นะฮะแสงเหนือ อันดับแรกเป็นการซ้อมไว้ก่อน
พร้อมนะครับ แสงไฟ
โอ้โหนี่หยิ่นวอร์ได้มาดูแสงเหนือกับทุกคนแล้วเหรอครับเนี่ย ว้าว เพลงแต่งขึ้นมาใหม่
ไม่อันนี้เพลงอะไรอะครับ
เพลงแต่งขึ้นมาใหม่แล้วครับ เก่งมากใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่วะ
เพลงใหม่
เก่งมาก
ที่แต่งมาใช่ไหมฮะ
สุดยอด
สุดยอดมากเลยครับ ขอบคุณมากเลย อันนี้ก็กระเป๋า
โอ้
ให้เราเหมือนกันใช่ไหมครับ
ยังไงอย่างนั้นเราถ่ายรูปไหม
เราถ่ายรูปกันไหมครับ
เราถ่ายรูปแบบ เก็บบรรยากาศนี้ซะหน่อยดีกว่า
ได้
ได้ฮะเดี๋ยวพวกผมจะพยายาม ทำท่านี้ให้นะ มันคืออยู่บนเรือ
ใช่ อยู่บนเรือ
อืม ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านมาก ครับ
ครับ
ยิ้มอีกทีให้กันได้ไหมฮะ
ครับ
แสงเหนือครับแสงเหนือ ทางไลฟ์ก็อยู่ด้วยกันนะฮะ นี่คือบรรยากาศในฮอลล์
เอ้ย ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ยทุกคนแบบเก่งมากเตรียมสีเขียวเตรียมสีแดงกันมาเองนะด้วย
อ่า
รู้ได้ไงอ่ะเก่ง กิ้ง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 
เงียบกันเลยอ่ะ
อย่ามาแสดงความรักได้ป้าทำตัวไม่ถูก เออ
เอาล่ะประทับใจมากๆเลยฮะส่งเสียงดังๆให้กับหยิ่นวอร์อีกครั้งได้ไหมครับ เมื่อกี้อยู่หลังเวทีนะ เมื่อกี้คุยกับทีมงานแล้วบอกว่างานวันนี้สนุกสนานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเบรกสักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเริ่มต้นงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ดูจะหิวข้าวแล้วนะ
เออ เสียงทุกคนดูแบบอยากเริ่มมากเลยนะฮะเอาล่ะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับมีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนบ้าง